สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและน้องๆทุกคนค่ะ พบกับครูปูในรายการภาษาไทยไม่จำกัด รายการที่จะพาน้องๆไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจ เพราะภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ และในวันนี้ครูปูก็จะพาน้องๆไปเที่ยวจังหวัดหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งขึ้นต้นด้วยพยัญชนะตัวที่ 40 นั่นก็คือตัวสอค่ะแต่จะเป็นจังหวัดอะไรนั้น ครูปูบอกใบ้ให้ว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ในภาคกลาง เป็นถิ่นวีรชนคนกล้าชาวบ้านบางระจัน นั่นก็คือจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ น้องๆ คะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดสิงห์บุรี วันนี้ครูปูมีคำใหม่จากพจนานุกรมคำใหม่ของราชบัณฑิตยสภา ซึ่งบางคำเป็นคำที่มีใช้เดิมอยู่แล้ว แล้วนำมาสื่อสารในความหมายใหม่ หรือบางคำอาจจะเป็นคำที่บัญญัติขึ้นมาใหม่ค่ะและวันนี้นะคะ เป็นคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะสอ นั่นก็คือสำเนาถูกต้องค่ะ สำเนาถูกต้องใช้เป็นคำนามมีความหมายว่า เด็กที่รู้ว่าลูกของใคร เพราะหน้าตาเหมือนพ่อหรือแม่มาก ตัวอย่างเช่น เจ้าตัวเล็กนี่สำเนาถูกต้องค่ะ น้องๆ คะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยผ่านเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ถ้าพูดถึงจังหวัดสิงห์บุรีก็น่าจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักบ้านบางระจัน วันนี้ครูปูจะพาน้องๆไปรู้จักลุงตึงมือตีดาบแห่งบ้านบางระจันค่ะ แต่เช่นเดิมนะคะ ครูปูมีคำถาม 3 ข้อมาเป็นเป้าหมายในการดูและฟัง เรามาดูคำถามด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 อุปกรณ์ที่ใช้ในการเร่งหรือหรี่ไฟในการตีดาบเรียกว่าอะไร คำถามข้อที่ 2 เพราะเหตุใดจึงต้องใช้ถ่านจากไม้ไผ่เท่านั้นในการทำดาบ และคำถามข้อที่ 3 เหล็กที่ใช้นำมาตีดาบเรียกว่าอะไร น้องๆ คะ ตั้งใจดูและฟังนะคะ เราจะไปหาคำตอบด้วยกันในรายการลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีๆค่ะ
เห็นพอมาถึงก็เตรียมจัดหน้าร้าน เตรียมความพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะไม่ใช่แค่ร้านที่เราเอาเหมือนมีดเอาดาบมาขายเท่านั้น แต่ว่ามันมีการเหมือนสาธิตการทำมีดทำดาบด้วย ที่เห็นตรงนี้ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่ขนมาจากบ้านเหรอคะ
ขนมาจากบ้านนะส่วนเตาเตาสูบเนี่ยทิ้งไว้นี่
ค่ะเดี๋ยวให้ลุงตึงแนะนำเนื้ออุปกรณ์ในการตีดาบของลุงตึงแบบโบราณเนี่ยค่ะ มันมีอะไรบ้างคะ
แรกก็มีสูบลม
ที่เห็นมันจะเป็นไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อันนี้เรียกสูบลมเนาะ
สูบลมเขาสูบโบราณ
เป็นสูบโบราณ
ข้างในก็มีดอกสูบแค่นั้นแหละ
ค่ะ ค่ะ
จะมีลิ้นสี่ลิ้นเข้าท่อ
อันนี้คือเป็นวิธีการโบราณเวลาที่เขาต้องการจะเร่งไฟให้แรงขึ้นอย่างเงี้ยเหรอคะเขาก็สูบลมเข้าเตา
โบราณเนี่ย ครับ เร่ง ครับสูบไวๆเหล็กมันก็แดง
ค่ะค่ะ
ถ้าไม่คอยดูนะ เหล็กละลายเลย
โอ้ ค่ะ
ความแรงของถ่านของ
ค่ะ
ลม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลมที่จะเข้าไปเนี่ยมันจะต้องกะว่าเราต้องการแบบให้ไฟแรงไฟเบาแค่ไหน
ก็ ครับ
เราก็จะอัดลมเข้าไป
ครับ
ตามนั้นเนาะ ตัวเตานี่คือทำจากดินเหรอคะ
หน้าดินนวดให้เหนียวเลย
ค่ะอันนี้เป็นดินเหนียวเหรอคะ
ดินเหนียวครับ
อ๋อขึ้นรูปด้วยดินเหนียวแล้วก็ตรงช่องตรงกลางก็จะมีตัวของถ่านเนาะ
มี มี
ค่ะ
มันจะมีตะแกรงเตาด้วยเป็นเหล็กรอง
ค่ะ มีตะแกรงรองแล้วก็มีถ่านถ่านนี่ลุงตึงบอกเฉพาะแค่ถ่านอะไรนะคะ
ไอ้ไม้ไผ่ไม้ลวกได้
ไม้ไผ่ไม้ลวก
ครับ
เท่านั้นเลยเหรอคะ
ครับ
เพราะอะไรคะ
ความแรงมันแรงอ่ะไม้ไผ่
อ๋อคือเวลาจุดไฟแล้วเนี่ยมันมีความไฟมันแรง
แรง
กว่าถ่านอื่นๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่ก็เปลืองเราเพราะเราสูบอยู่เรื่อย
อ๋อค่ะค่ะ แล้วก็ตอนนี้เหล็กเนาะเข้าไปเผาอยู่ในเตาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็จะเป็นการเร่ง
เร่งให้แดงแดงเดี๋ยวเราก็มาตี
ให้แดง อ๋อ โอ้พอพี่เขาเร่งแล้ว <laughs> โอ้ยไฟมันลุกขึ้นมาเลยอ่ะ
ถ้าไม่คอยดูนะละลายเลยเนี่ยเหล็กเนี่ย
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพี่เขาเร่งไฟลุงตึงก็ต้องดูเหล็กใช่ไหมคะว่ามันแดงได้ที่หรือยังจะเอาออกมาตีได้หรือยังอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ถ้าไม่แดงมันก็ตีไม่ออก
อ่าค่ะค่ะ
ไทยสมัยก่อน
โอ้แดงแล้ว พอเหล็กแดงนะคะลุงตึงก็เอาออกมาแล้วตอนนี้ทั้งลุงทั้งป้าสองคนก็ช่วยกันตีนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นการตีเพื่อขึ้นรูปนะคะ
ขึ้นลูก
ขึ้นรูป เนี่ยอ้าว
เนี่ยกำลังหัด
<laughs> ตอนนี้เป็นรุ่นเล็กนะคะรุ่นเล็กรุ่นหลาน ตัวเหล็กเนี่ยพอตีไปจนกระทั่งเขาเริ่มสีเขาเริ่มดำๆคล้ำๆเนี่ยก็ต้องกลับไป
ต้องกลับมาเผาใหม่
เผาใหม่ ค่ะ
อะไรอยู่โล่งๆเนี่ยมันดำไว
ค่ะค่ะลุงตึงแล้วอย่างเหล็กที่ลุงตึงใช้ มาขึ้นรูปมีดเนี่ยค่ะมันเป็นเหล็กอะไรคะเดี๋ยวลุงตึง
เนี่ยเหล็ก ตามช่างตีก็จะเรียกเหล็กหัวแดง
เราต้องซื้อเหล็กแบบนี้มา
หรือเหล็กแบบนี้
ทำไมเราถึงเลือกเหล็กหัวแดง
เป็นเหล็ก ตีมีดสมัยก่อนเขาใช้เหล็กเนี่ย
มันให้ความแข็งแรงหรือว่ามันยังไงคะอ๋อ
แข็งเหนียว มันแข็งเหนียว
แข็งเหนียว
ครับ
อ๋อค่ะซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีของมีดใช่ไหมคะ
ครับครับเหนียว
มีดมันจะไม่บิ่นไม่หักง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ครับครับ
ก็เลยต้องใช้
เวลา สมัยก่อนไปฟันกันถ้ามันเหล็กไม่ดีเดี๋ยวก็หัก
อืม ทีนี้เราจะมาเห็นอุปกรณ์นะคะว่าพอหลังจากที่เอาเหล็กเผาไฟแล้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้เราจะเห็นอุปกรณ์ว่ามันจะประกอบไปด้วยแบบค้อนหลากหลายชนิดขนาดเนาะอันนี้ค้อนชนิดแรกที่ลุงตึงบอกนี่ค้อนไว้ทำอะไรคะ
อ่า ไว้สับมาสับให้แผ่
สับให้เหล็กมันแผ่ใหญ่
ใหญ่ ครับ
อ๋อ
แผ่ใหญ่บางทีก็รีดก็ได้
ค่ะ
รีดให้ยาว
อ่า
การรีดมันต้องถือเหล็ก
ค่ะ
แบบนี้ขวาง
อืม อืมอืม
ถ้าแผ่ให้ใหญ่ก็ถืออย่างนี้
อ๋อ
อย่างนี้มันจะฟางออกข้าง
ค่ะค่ะค่ะ
แต่อย่างนี้มันก็จะยืดให้ยาว
อ๋อมันขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้มันขยายไปทางไหน
อ่า ครับ
เราต้องจับไอตัวเหล็ก
อ่า
ไปในทิศทางนั้นด้วยอ๋อค่ะ
ครับครับ
นี่เป็นค้อนแบบที่หนึ่งเนาะ
ไอ้นี่ค้อนจับ
ค้อนจับแล้วด้วยค้อนนี้ล่ะคะ
ไอ้นี่ค้อนลำเลียบ
ทำให้เรียบ
ทำให้เหล็กมันเรียบไม่มีหลุมบ่อเงี้ย
อ๋อ ค่ะ
ไอ้นี่ค้อนแต่ง
อันนี้ค้อนแต่ง
แต่งหุ่นแต่งอะไรเงี้ย
แต่งให้เขามีเอวแต่งให้ตรงนั้นกว้างตรงนี้แคบอะไรแบบนี้
ครับ ปั้นหุ่น
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการลุยไม่รู้โรยสูงวัยดีดีเราก็ได้ไปรู้จักลุงตึงมือตีดาบแห่งบ้านบางระจันและได้ไปเรียนรู้วิธีการตีมีดตีดาบกันมาแล้วนะคะ และจากคำถาม 3 ข้อน้องๆ ได้คำตอบกันไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันเลยค่ะ คำถามข้อที่ 1 อุปกรณ์โบราณที่ใช้ในการเร่งหรือหรี่ไฟในการตีดาบเรียกว่าอะไรคำตอบก็คือสูบลมค่ะ ซึ่งมีลักษณะเป็นไม้สี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ คำถามข้อที่ 2 เพราะเหตุใดจึงต้องใช้ถ่านจากไม้ไผ่เท่านั้นในการทำดาบคำตอบก็คือ เมื่อจุดไฟแล้วถ่านจากไม้ไผ่จะมีความแรงมากกว่าถ่านชนิดอื่นค่ะ และคำถามข้อที่ 3 เหล็กที่ใช้ในการตีดาบเรียกว่าอะไรคำตอบก็คือเหล็กหัวแดงค่ะ ซึ่งก็จะนำไปใช้ในการตีมีดด้วยนะคะ น้องๆ คะ จังหวัดสิงห์บุรีคำว่าสิงห์มีหอหีบเป็นตัวการัน น้องๆจำเรื่องตัวการันได้ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องตัวการันกันค่ะ น้องๆ คะ ตัวการันคือตัวอักษรที่ไม่ออกเสียง ซึ่งจะมีไม้ทัณฑฆาตเขียนกำกับเอาไว้ ตัวอย่างเช่นตอเต่าการันในคำว่าเว็บไซต์กอไก่การันในคำว่าลิงก์และรอเรือการันในคำว่าอินเทอร์เน็ตค่ะ น้องๆ คะ ตัวอักษรใดก็ตามที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับอยู่ จะไม่ออกเสียงตัวอักษรหรือพยัญชนะตัวนั้นคำข้างต้นที่ครูปูยกมาเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่มักจะเขียนตัวการันผิด นอกจากนี้ก็ยังมีคำอื่นๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่มักเขียนผิดกันเลยค่ะ คำว่าลิฟต์สิ่งที่นำคนหรือของขึ้นลงอาคารสูงๆเราจะใช้ตอเต่าการันค่ะซึ่งเรามักจะเขียนผิดเป็นทอทหารการันหรือคำว่าไซเราก็จะใช้ซอโซ่การันเรามักจะเขียนผิดเป็นสอเสือการันค่ะ คำว่าไลค์ที่แปลว่าชอบเราจะใช้กอไก่การันค่ะแต่เรามักจะเขียนผิดโดยใช้คอควายการันค่ะและคำสุดท้ายคำว่าโพสอันนี้เราก็จะใช้ตอเต่าการันนะคะซึ่งจะเป็นการเขียนที่ถูกต้องค่ะ น้องๆ คะสังเกตไหมคะว่าครูปูจะไม่ได้อ่านออกเสียงพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตกำกับนี่แหละค่ะที่เรียกว่าตัวการันตัวการันก็คือตัวอักษรที่ไม่ต้องการออกเสียงค่ะและเพื่อเป็นการทดสอบความเข้าใจนะคะครูปูมีเกมมาให้น้องๆเล่นโดยให้น้องๆเลือกว่าคำที่มีตัวการันในข้อใดเขียนสะกดถูกต้องค่ะเรามาเล่นเกมด้วยกันเลยนะคะ ข้อ 1 ลิฟต์น้องๆ คะลิฟต์คำไหนเขียนสะกดถูกต้องคะระหว่างลิฟต์ทอทหารการันหรือลิฟต์ตอเต่าการันติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือลิฟต์ตอเต่าการันค่ะ ข้อ 2 ไลค์ น้องๆ คะไลค์คำไหนเขียนสะกดถูกต้องคะระหว่างไลค์กอไก่การันหรือไลค์คอควายการัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือไลค์กอไก่การันค่ะ และข้อ 3 ไซ น้องๆ คะไซคำไหนเขียนสะกดถูกต้องคะระหว่างไซสอเสือการันหรือไซสอโซการัน ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคำตอบก็คือไซสอโซการันค่ะ น้องๆ คะตอบกันถูกต้องไหมคะเราก็ได้ไปเรียนรู้เรื่องตัวการันและคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่มีตัวการันกันมาแล้วนะคะและตอนนี้ครูปูก็จะพาน้องๆไปเรียนรู้ประเพณีกวนข้าวทิพย์ที่จังหวัดสิงห์บุรีเราจะไปดูด้วยกันในรายการทุกทิศทั่วไทยค่ะ
โพสะวะโภชนัง อุตมะลาพังไมหัง สัพพสิทธิหิตังโหตุ โพสะ พะวะโภชนัง
บทสวดขอขมาพระแม่โพธิ์ศพก่อนจะเกี่ยวข้าวเพื่อนำรวงข้าวไปเป็นส่วนผสมของการกวนข้าวทิพย์ที่วัดโพคาพิวัตรร่วมกับชาวชุมชนไทยพวนบ้านโพคาพิวัตรตำบลบางน้ำเชี่ยวอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีจัดขึ้นเพื่อสืบสานประเพณีดั้งเดิมไว้ไม่ให้สูญหายค่ะ
คุณผู้ชมคะสำหรับข้าวที่นำไปใช้ในประเพณีกวนข้าวทิพย์นะคะ ชาวบ้านที่นี่เขาก็จะใช้วิธีการสังเกตข้าวที่เริ่มเป็นน้ำนมค่ะ หรือวิธีการสังเกตอีกอย่างหนึ่งรวงข้าวเขาจะเริ่มมีความโค้งแบบนี้ค่ะ ซึ่งจะทำให้เริ่มมีน้ำหนักนั่นเองค่ะ แต่ละปีนะคะ ชาวบ้านที่นี่เขาก็จะมาเกี่ยวข้าวในแปลงนาของตัวเองค่ะ เพื่อที่จะนำไปร่วมในพิธีกรรมค่ะ
เลือกข้าวต้องเป็นข้าวที่มีน้ำนมน้ำนมแล้วเรา จะไป เอามาเพื่อเป็นส่วนผสมเนี่ยเราก็จะต้องเป็น ไป ไหว้ไปขอขมาขอจากแม่โพสพที่นามาก่อนแล้วก็จะต้องมีพิธี มีคำกล่าวคำว่าไม่มากเท่าไหร่หรอก คำว่า เราจะเอาข้าวนะจะเอาข้าวน้ำนมเนี่ย มาเป็นส่วนผสมส่วนหนึ่งที่เป็น ข้าวบกวนข้าวทิพย์ในครั้งนี้นะ
การเลือกเมล็ดข้าวอ่อนจากแปลงเกษตรจะเลือกข้าวอ่อนในระยะน้ำนมซึ่งอุดมไปด้วยคุณค่าเพราะข้าวในระยะนี้จะเก็บสะสมสารอาหารที่สำคัญทั้งหมู่คาร์โบไฮเดรตวิตามินและเกลือแร่ต่างๆที่สำคัญต่อร่างกายค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้รวงข้าวมาแล้วนะคะ2มัดใหญ่ๆด้วยกันค่ะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนั่งรถพ่วงนี่แหละค่ะไปที่วัดโพคาพิวัฒน์ค่ะเพื่อที่จะนำข้าวไปให้เขาทำในพิธีกวนข้าวทิพย์ค่ะ
ต้องดูเนี่ยวิธีการเนี่ยข้าวเนี่ยบางทีถ้าเราไม่สันทัดแล้วก็ต้องมาบีบปลายหน่อยว่ามันมีน้ำนมออกไหมถ้ามีน้ำนมเราก็ใช้ได้
ค่ะ
นะถ้าจะเอาให้แน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ถ้าบางคนที่คนขัดสันทัดแล้วเขาดูสายตาเขาก็ดูรู้
อืม
เมื่อก่อนป้าก็ไปเกี่ยวอย่างนี้แหละ
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็มาโขกใส่โคกมาโขกใส่โคกให้มันละเอียดแล้วก็ไป เอาไปผสมใส่กะละมังเอาน้ำใส่แล้วก็ไปกรองใส่โอ่งมันก็ผสมกับแป้งมันถึงจะหอม
อืม
ถ้างั้นไม่ถ้าไม่มีอย่างนี้ไม่ใช่วิธีการ ข้าวจะไม่หอมก็เหมือนละกวนกะละแมธรรมดาถ้าทำอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าข้าวทิพย์สมบูรณ์
ช่วงรอเด็ดรวงข้าวดิฉันจึงขอไปเปลี่ยนชุดเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศในงานพิธีค่ะหลังจากเด็ดรวงข้าวเสร็จก็จะนำมาตำด้วยครกไม้พร้อมใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมจากนั้นตำเมล็ดข้าวและใบเตยให้แหลกค่ะ
คุณผู้ชมคะการตำข้าวนะคะก็ต้องมี อาศัยทั้งกำลังแขนนะคะแล้วก็ต้องคอยดูจังหวะด้วยนะคะเพราะว่าเวลาตำจะต้องตำด้วยกัน2คนค่ะ
ระหว่างนั้นชาวบ้านจะช่วยกันเตรียมวัตถุดิบที่ใช้เป็นส่วนผสมของการกวนข้าวทิพย์ซึ่งใช้วัตถุดิบทั้งหมด 9 อย่างล้วนแล้วจะให้ประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนค่ะ
ตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะข้าวกระยาทิพย์เนี่ยเราใช้ เครื่องใช้ที่จะใช้กวนเนี่ย9อย่างโดยหลักการนะ9อย่างพอระยะหลังๆนี่เราก็เพิ่มขึ้นมาก็คือน้ำอ้อย แล้วก็เราได้รับพระราชทานนมสดจากสวนจิตรลดา มาเป็นมงคลในการกวนข้าวทิพย์สองทุกปีนะคะ ได้ก็แบ่งไปคนละนิดละหน่อยไปเป็นถือว่าเป็นยาเป็นของเป็นมงคลที่จะทำให้สุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราพยายาม คนที่พยายามแจกจ่ายให้ได้ทุกคนในหมู่บ้านที่ได้รับประทานทีนี้คนข้างนอกก็จะมาร่วมทำบุญด้วยแล้วก็แบ่งให้ไป คือบางคนที่เขาทำบุญมากเนี่ยเขาก็ไม่ได้หวังว่าจะได้ของมากแต่เขาคิดว่าคุณทำบุญเป็นบุญกุศลที่เขาได้สร้างได้ทำได้ร่วมในการสร้างนี่แล้วก็แบ่งขนมไปทานเป็นยาอย่างเงี้ยค่ะ
รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะกรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนั้น เนื่องด้วยก็มีผู้ที่ มีศรัทธานะมีความชื่นชมเห็นถึงความสำคัญนะของประเพณีกวนข้าวทิพย์ซึ่งเป็นการสร้างความสามัคคีและอนุรักษ์ถึงวัฒนธรรมประเพณีที่สมัยนี้หาได้ยากจริงๆนะก็เป็นผู้ดำเนินการที่จะกราบบังคมทูลนะให้ทรงทราบถึงพระเนตรพระกรรณนะเมื่อทรงทราบถึง นะความที่เราได้กราบบังคมทูลถึงความเป็นมาในการกวนข้าวทิพย์นะก็มีพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระราชทานน้ำนมโคจากโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตซึ่งถือว่าน้ำนมโคหรือนมสดเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันในการกวนข้าวทิพย์ จึงทรงพระราชทานมาเพื่อเป็นสรรพสิริมงคลในการพิธีนะซึ่งปีนี้ก็เป็นปีที่7แล้วนะที่ทรงพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานลงมา
การยึดหลักจัดพิธีกวนข้าวทิพย์แบบดั้งเดิมจะใช้แว่นขยายส่องไฟจากพระอาทิตย์ให้เผาไหม้เพราะถือว่าไฟจากที่สูงเป็นไฟบริสุทธิ์และใช้ไม้มงคลคือไม้ชัยพฤกษ์และไม้พุทราสุมเพลิงซึ่งการทำเต็มรูปแบบนี้จัดทำขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อปี 2521 ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการทุกทิศทั่วไทย เราก็ได้ไปเรียนรู้ประเพณีกวนข้าวทิพย์ที่จังหวัดสิงห์บุรีกันมาแล้วนะคะ ตั้งแต่เลือกข้าวอ่อนจนนำไปตำข้าวและนำมากวนเป็นข้าวทิพย์ค่ะ น้องๆ คะ ในสำนวนไทยก็มีสำนวนที่มีคำว่าข้าว วันนี้ครูปูจะพาน้องๆ ไปรู้จักสำนวนหุงข้าวประชดหมาค่ะ สำนวนหุงข้าวประชดหมามีความหมายว่าทำประชดหรือแดกดัน ซึ่งรังแต่จะเสียประโยชน์ค่ะ มักพูดเข้าคู่กับปิ้งปลาประชดแมว เป็นหุงข้าวประชดหมา ปิ้งปลาประชดแมวค่ะ น้องๆ คะ สำนวนนี้มีที่มาจากโดยธรรมดาแล้ว หมาชอบกินข้าว และแมวชอบกินปลาใช่ไหมคะ เมื่อเราให้ข้าวให้ปลา หมาและแมวก็จะอิ่มหนำสำราญ ในขณะที่เราก็เสียผลประโยชน์ไม่ได้อะไรกลับมา เหมือนกับการที่เวลาที่เราให้ในสิ่งที่เขาขอ ในขณะที่เรากำลังโกรธเพื่อเป็นการประชด ก็เข้าทางเขาค่ะ เพราะเขาก็จะได้ประโยชน์ไปเต็มๆ ในขณะที่คนที่เสียผลประโยชน์ก็คือเราเองนั่นเองค่ะ น้องๆ คะ เราก็ได้ไปรู้จักสำนวนหุงข้าวประชดหมากันมาแล้วนะคะ และในช่วงฝึกทำข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย วันนี้เป็นข้อสอบเรื่องความหมายของคำค่ะ เราจะไปดูข้อสอบ O-NET วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปี 2564 ด้วยกันเลยค่ะ คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดใช้ความหมายตรง 1. นักมวยฝ่ายแดงเพลี่ยงพล้ำตกเป็นเบี้ยล่างนักมวยฝ่ายน้ำเงิน 2. ลูกน้องยืมเงินไป 10,000 แต่ผ่อนใช้เป็นเบี้ยหัวแตกเดือนละ 500 บาท 3. ครูที่ไปปฏิบัติงานในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลความเจริญจะได้รับเบี้ยกันดารด้วย 4. กว่าจะเจรจาเรื่องนี้ได้สำเร็จเขาต้องเสียเบี้ยบ้ายรายทางไปไม่ใช่น้อย น้องๆ คะ ข้อใดใช้ความหมายตรงคะ ตอบกันได้ไหมคะ เรามาทบทวนความรู้เรื่องความหมายของคำกันนะคะคำที่มีความหมายตรงคือคำที่แปลความหมายตรงตามพจนานุกรม ซึ่งจะแตกต่างจากคำที่มีความหมายโดยนัย จะเป็นการแปลความหมายในเชิงเปรียบเทียบหรือเป็นสำนวนค่ะ ในตัวเลือกทั้ง 4 ข้อมีคำว่าเบี้ย ซึ่งคำว่าเบี้ยก็เป็นเงินตราในสมัยก่อน เรามาดูความหมายของทีละข้อกันนะคะ ข้อ 1 เบี้ยล่างมีความหมายว่าผู้อยู่ใต้อำนาจ ผู้เสียเปรียบ ผู้เป็นรอง ข้อ 2 เบี้ยหัวแตกมีความหมายว่าเงินที่ได้มาไม่เป็นกอบเป็นกำแล้วใช้จ่ายหมดไปโดยไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ข้อ 3 เบี้ยกันดารคือเงินที่จ่ายช่วยเหลือข้าราชการและลูกจ้างประจำเนื่องจากปฏิบัติราชการประจำในท้องที่กันดารหรือในโรงเรียนที่กันดาร ข้อ 4 เบี้ยบ้ายรายทางมีความหมายว่าเงินที่จะต้องใช้จ่ายหรือเสียไปเรื่อยๆเพื่อให้ทำธุรกิจสำเร็จดังนั้นข้อที่มีความหมายตรงนั่นก็คือตัวเลือกที่ 3 เบี้ยกันดารนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆตอบกันถูกต้องไหมคะเราก็ได้ไปลองฝึกทำข้อสอบโอเน็ตวิชาภาษาไทยกันมาแล้วนะคะและตอนนี้ครูปูก็จะพาน้องๆไปเรียนรู้วิธีการปลูกดอกแคฝรั่งเราจะไปดูด้วยกันในรายการภัตตาคารบ้านทุ่งค่ะ
ในส่วนของดอกแคฝรั่งนั้น อาจารย์เบิกเล่าว่าไปได้พันธุ์มาจากในป่าห้วยขาแข้งนำกิ่งพันธุ์มาขยายไว้ในสวน เมื่อออกดอกแล้วเป็นที่นิยมของชาวบ้านในชุมชนอย่างมาก เก็บเท่าไหร่ก็ขายหมด เนื่องจากดอกแคฝรั่งนั้นมีรสชาติอร่อย มีความหวานและมีกลิ่นหอม ดอกแคฝรั่งมีลักษณะของดอกคล้ายกับดอกแคบ้าน แต่ดอกมีขนาดเล็กกว่า ดอกนั้นจะออกเป็นช่อรอบกิ่ง โดยจะมีอยู่2สีนะครับ นั่นก็คือสีขาวและสีชมพู มีความสวยงามและจะออกดอกหลังจากการผลัดใบ ชาวบ้านนิยมนำมาใส่แกงส้ม ชุบไข่ทอด ผัดน้ำมันหอย หรือกินสดจิ้มน้ำพริก ให้รสชาติหวานมีกลิ่นหอม และยังสามารถนำไปตากแห้งเพื่อชงเป็นชาดื่มได้อีกด้วยล่ะครับ การปลูกดอกแคฝรั่งในประเทศไทยในระยะแรกนั้นจะเป็นการปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับดอกโดยสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าดอกแคฝรั่งนั้นเนื่องจากตัวดอกมีลักษณะคล้ายดอกแคทุกประการทั้งรูปร่างและสีสันแต่เนื่องจากเป็นไม้ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศจึงตั้งชื่อว่าดอกแคฝรั่งโดยถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของดอกแคฝรั่งนั้นจะอยู่ในเขตร้อนทวีปอเมริกาบริเวณประเทศเม็กซิโกโคลัมเบียถูกนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อใช้เป็นไม้ประดับประมาณ10 กว่าปีแล้วล่ะครับ ลักษณะทั่วไปของดอกแคฝรั่งนั้นเป็นไม้ยืนต้นผลัดใบขนาดเล็กถึงขนาดกลางออกดอกหลังการผลัดใบเป็นช่อใหญ่รอบกิ่งลักษณะของดอกคล้ายกับดอกแคแต่มีขนาดเล็กกว่ามีสองสีคือสีขาวและสีชมพูมีความสวยงามด้วยล่ะครับ ลำต้นของดอกแคฝรั่งนั้นเป็นไม้ยืนต้นมีความสูงตั้งแต่ 3-15 เมตร ในส่วนของดอกนั้นดอกจะออกเป็นช่อใหญ่ตามซอกใบที่ปลายกิ่งและตามตากิ่งบริเวณลำต้นแต่ละช่อดอกประกอบด้วยช่อดอกย่อย 5-10 ช่อย่อยแต่ละช่อดอกย่อยประกอบด้วยดอกที่มีลักษณะคล้ายดอกแคสีขาวหรือดอกแคบ้านสีแดงทุกอย่างใต้ดอกมีกลีบเลี้ยงสีเขียวลักษณะเป็นรูประฆังหรือรูปถ้วยเมื่อดอกแก่ตัวดอกจะเปลี่ยนเป็นสีขาวอมน้ำตาลหรือสีม่วงซีดในช่วงออกดอกลำต้นจะมีการผลัดใบหรือทิ้งใบออกหมดเหลือเพียงช่อดอกที่บานสะพรั่งสวยงามและจะเริ่มออกดอกเรื่อยๆในช่วงที่มีการผลัดใบนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาทดสอบรสชาติกันแบบสดๆนะครับ อาจารย์เบิกบอกว่าชาวบ้านเนี่ยก็คือจะเอาไปกินกับน้ำพริกเลย
กินเลยกินเลย
กินกับน้ำพริกกะปิ
ล้างให้สะอาดกิน
ล้างให้สะอาดก็คือกินสดได้เลย
อ่า
แต่ตอนนี้สตางค์เพิ่งเด็ดมาจากยอดข้างบนก็คือจะขอทดสอบรสชาติสดๆ
อ่า
และน่าจะเป็นดอกตุมๆแบบนี้
เป็นไงครับ
หวาน
<laughs> เออ
จะมีกลิ่นเหม็นเขียวผักนิดหน่อย
อ่า
แต่ว่า รสชาติ จะให้รสหวานออกมา
อืม
แล้วรู้สึกแบบ มันทำให้เราชุ่มคอ
น่าแก้กระหายน้ำได้
แก้กระหายน้ำได้เลย
มาบรรทุ่งมาทำไร่ทำนาหิวน้ำ เคี้ยวเคี้ยวไปค่อนชั่ว
รู้เรื่องเลยครับซึ่งแต่ที่สำคัญทดสอบรสชาติสดนี่หวานเลยอ่ะ อร่อย
อืม
ได้น้ำพริกกะปิปลาทอดคลุกกับข้าวนะ
เยี่ยมเลย
รู้เรื่องเลย
เยี่ยมเลย
<laughs> รู้เรื่องเลย
มีปลาแกล้มด้วยแล้ว
รู้เรื่องเลย
แจ๋วเลย
และยิ่งได้ปลาช่อนแม่ลานะ
โอ้สุดยอด
สุดยอด
<laughs>
ในส่วนประโยชน์ของดอกแคฝรั่งนั้นในส่วนของใบฝักเมล็ดและรากมีสารที่เป็นพิษต่อหนูจึงนำมาใช้เป็นยาเบื่อหนูแต่ไม่เป็นพิษต่อสัตว์อื่นเช่นวัวหรือควายในส่วนของก้านใบและเปลือกสามารถนำมาสกัดใช้เป็นยากำจัดแมลงศัตรูพืชได้ด้วย และในส่วนของรากนั้นสามารถตรึงไนโตรเจนได้จึงใช้ปลูกเป็นพืชบำรุงดินในไร่เพื่อเป็นไม้พี่เลี้ยงในส่วนน้ำหวานในดอกนั้นสามารถใช้เลี้ยงผึ้งได้โดยน้ำผึ้งที่ได้นั้นจะมีปริมาณมากและมีคุณภาพดีมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ หลังจากดูรายการภัตตาคารบ้านทุ่ง เราก็ได้ไปรู้จักดอกแคฝรั่ง และได้ไปเรียนรู้วิธีการปลูกดอกแคฝรั่งที่จังหวัดสิงห์บุรีกันมาแล้วนะคะ และตอนนี้ครูปูก็อยากจะชวนน้องๆ มาฝึกเขียนและใช้คำไทยให้ถูกต้องในข้อความนี้ค่ะ ดอกแคฝรั่ง คล้ายดอกแคบ้าน โดยจะออกดอกเป็นช่ออยู่รอบกิ่ง อีกครั้งนะคะ ดอกแคฝรั่ง คล้ายดอกแคบ้าน โดยจะออกดอกเป็นช่ออยู่รอบกิ่งน้องๆ คะ เขียนสะกดอย่างไรคะ คำแรก คำว่าคล้าย เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ คอควาย ลอลิง ไม้โท สระอา ยอยักษ์ค่ะ คำที่สอง คำว่าช่อ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ ชอช้าง ไม้เอก ออ่างค่ะ คำที่สามคำว่ารอบ เขียนสะกดอย่างไรคะ ติ๊กตอก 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 คำตอบก็คือ รอเรือ ออ่าง บอใบไม้ค่ะ น้องๆ คะ เติมกันถูกต้องไหมคะ เมื่อเรารู้วิธีการเขียนสะกดที่ถูกต้องแล้ว เรามาดูความหมายของแต่ละคำด้วยกันเลยค่ะ คำแรกคำว่าคล้ายมีความหมายว่าเกือบเหมือนค่ะคำที่สองช่อมีความหมายว่าใบไม้หรือดอกไม้ที่แตกออกเป็นพวง และคำที่3คำว่ารอบมีความหมายว่าการบรรจบถึงกันค่ะ น้องๆ คะ เมื่อเรารู้ความหมายแล้ว อย่าลืมนำไปใช้สื่อสารให้ถูกต้องนะคะ น้องๆ คะ วันนี้เราก็ได้ไปเรียนรู้ภาษาไทย ผ่านเรื่องราวต่างๆ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับจังหวัดสิงห์บุรีกันมาแล้วนะคะ เห็นไหมคะว่าภาษาไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในหนังสือ หรือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ภาษาไทยอยู่รอบๆตัวเราค่ะ มาเรียนรู้และเก่งภาษาไทยไปด้วยกันในรายการภาษาไทยไม่จำกัด พบกับครูปูได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ